ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ไหนเนี่ย ตอนเนี้ย เหมือนว่าเราจะอยู่ในห้องของใครก็ไม่รู้ เอ้ยนี่มัน กุญแจนี่นา โอเค งั้นเดี๋ยวเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ เดี๋ยวก่อนรอฉันด้วย เอ๊ะ เดี๋ยวนะนี่บ้านของใครอะ หลังมันเริ่มเลยอะทุกคน เอ๊ะ นี่ใครอะกำลังหลับอยู่ด้วย โอ๊ยรอฉันด้วยได้ไหมอะ อ้าวไปไหนแล้ว โอ๊ยฉันก็ตกลงไปด้วยอะ ต้องผ่านชั้นใต้ดินเหรอ โอเค เดี๋ยวนะแม่สาวหัวไก่รอฉันด้วย เฮ้ยไม่มีใครรอฉันเลยอะ แล้วดูสิข้างล่างก็น่ากลัวมากๆเลย โอเค โอ้ย มีแต่หนามเต็มไปหมดเลยอะทุกคน แล้วเราจะต้องออกไปจากที่นี่ได้ยังไงอะ เฮ้ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ หากุญแจในเขาวงกตเหรอ ฮะ แย่เลยอะ แล้วมันที่นี่ที่ไหนกันก็ไม่รู้ ยังไงดีเนี่ย มืดมากเลยทุกคน เฮ้ยทางนี้มันทางตัน เออ รู้สึกว่าจะเริ่มหลงซะแล้วอะ โอ้ยนี่ไง กุญแจ แต่ว่าเราจะไปขายอะไรกันน่ะ อ๋อ นี่ไงประตู โอเค โอ้ย ลาวาเต็มไปหมดเลยอะ คนนั้นน่าจะเป็น พี่เลี้ยงเรานะ แต่จะมีอายุหน่อย น่าจะเป็นคุณย่าแล้วล่ะ โอเค เราต้องรีบออกจากที่นี่ด่วนเลย เราจะต้อง เราจะต้องหลบหนีทางท่อใช่ไหมเนี่ย <coughs> โอเค โอเคฉันจะต้องหลบหนีทางท่อสินะ แต่ว่ามันเหมือนว่าเราก็กลับมาในบ้านที่เดิมเลยอะ แล้วต้องใช้ความเร็วเหรอเนี่ย อึ๊บ โอเค รีบไปกันเถอะอันตรายมากเลย ดูสิทางยาวมากด้วย อึ๊บ อึ๊บ โอเค โอ้ย ดูไม้สิ บางเฉียบเลยอ่ะทุกคน อึ๊บ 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 อึ๊บโอเค โอ้ย หอคอยสูงโอ้ยรอฉันด้วยได้ไหมอะน่ากลัวเกิน โอ้ย อย่าให้มีเป็นครั้งที่สองนะ โอ้ย ยากเกิน โอเค ฉันจะตั้งสติให้มากๆเลย จะไม่ให้มันหล่นนะ อ้าโอ้ยโอ้ยฉันแพนิคไปแล้ว โอ้ย โอเค เอาใหม่ โอ้ย ฮึบ ฮึบฮึบโอ้ย ฮึบ เราต้องสู้ไปด้วยกันนะทุกคน ฮึบ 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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะทำไมยิ่งโดดยิ่งหล่นลงมาทีเนี้ย ฮึบ ฮึบโอ้ย ช่วยด้วย โอเค อีกนานไหมเนี่ยโอ้ยตายแล้วสูงมากเลย เฮ้ย สูงจริงๆเลย โอเค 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 นี่นะโอ้ยต้องพูดว่าโอเคเหรอ โอเค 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 ต้องพูดว่าโอเคเท่านั้นสินะ โอเค โอ้ย รู้สึกเหมือนว่ามันจะไม่ขึ้นอีกแล้วอะ โอเค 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 อีกนิดเดียว โอเค โอเค โอเคโอ้ย แย่เลยอะ อันนี้อะไรอะ เชือกที่มีลาวาอยู่ข้างล่างเหรอ โอ้ยโอ้ยฉันแพนิคอีกแล้ว เกือบตกลงไปแล้วอะ เฮ้ยอะไรแล้วเราจะไปยังไงอะ มันไกลเกินอ๋อ อะไรเนี่ย โอเค วันนี้โอเคทั้งคลิปเลย โอ้ย ก็ทำไกลเกินอ่ะโอ้ยโอ้ยจะตกแล้วจะจะตกแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยจะจะตกแล้วทุกคนโอ้ย โอ๊ย ยากเกินไปแล้วทำไมจุด save หันหลังให้เราล่ะ อึ๊บ โอเค อึ๊บ โอ้มันกระโดดเองด้วย โอเค อึ๊บ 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 โอ้ยมีลาวาอยู่ตรงนี้ด้วย เราเกือบจะออกจากที่นี่ได้แล้ว อึ๊บ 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 อีกนิดเดียว ฮับ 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 โอ้ย จะต้องมาเจออะไรเนี่ย ตายแล้วมีแต่ลาวาทั้งห้องเลยอ่ะทุกคน โอ้ยฉันสะดุด อ๋อเขามีฟรีหนึ่งครั้งด้วยเหรอ แต่ว่าเราไม่ข้ามฟรีหรอก โอเค จะตั้งสติให้มากกว่านี้เลย เฮ้ห้องนี้มันจะลาวา มันจะระเบิดแล้วอะเดี๋ยวรีบไปดีกว่า โอเค แล้วกุญแจอะไรอีกเนี่ยหืมอ๋อนี่มาประตู เปิดเลย ฮะ ไฟเดคีเหรอ กุญแจอยู่ที่ไหนอะไม่เห็นมีเลยอะทุกคน อ้าว มันอยู่บน มันอยู่บนตู้นี่นะ โอเค เราได้กุญแจแล้ว อ้าว เจอกุญแจอีก โอเค ครับเปิดประตู โอ้ยในที่สุดแล้วก็ออกมาจากที่นี่ได้แล้วอะดูเหมือนที่นี่จะเป็นถ้ำเลยทุกคน น่ากลัวมากเลย แต่ว่าตรงเนี้ย ใครมาทำแคมป์เนี่ย นี่เราไปจากที่นี่กันเถอะเราอยู่ไม่ได้แล้วล่ะที่เนี่ย น่ากลัวเกิน โอ้ย โอ้ย โอเค ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เจอกันคลิปหน้า โอ้ย มีร่างของคุณ คุณ คุณป้าด้วยเหรอ เขากำลังเล่นเกมกับเราอยู่นะเนี่ย ตรงเนี้ย น่ากลัวมากเลย ไปจากที่นี่กันเถอะ บ๊ายบาย เย้